New construction options.
มาครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel PPS Studio ครับ อยู่ด้วยกันกับผมในเกม
Construction complete.
Red Alert Online ครับ
Building.
map Oil แบบ
New construction options.
6 คนนะฮะ เล่นกันแบบ FFA ครับผมคุณผู้ชม
Construction complete.
เกมนี้เราอยู่ด้วยกันกับคุณไทเทนะฮะ
Building. Training.
มีคุณไทเทอยู่ในห้อง
Building. Unit ready. New construction options.
ไปเราเริ่มต้นด้วยการเอาหมาไปเปิด map ให้ทั่ว บ้านเราก่อนนะคุณผู้ชม
Construction complete.
แล้วก็เดี๋ยวจะเอา engineer ไปเข้าปั๊มน้ำมันนะ
Unit ready. Construction complete.
Engineer เข้าปั๊ม หมาในมาไม่ได้หรอก ระวัง
Construction complete.
sentry เอาไว้แล้วไอ้น้อง
Building.
อุ้ย
Unit ready. Construction complete.
มาวิ่งตัดตรงที่เราจะวางฐานแรกคุณผู้ชม
New construction options.
เอ้า
Building.
ไปแล้วหนึ่งคืออะไร ฮะ
Unit ready.
โดนอะไรฮะ
Player defeated.
ใครรู้บอกผมที
Building captured. Unit ready.
ใครรู้ช่วยบอกผมทีครับเขาโดน อะไรเข้าไปฮะ
Construction complete. New construction options. Unit ready.
เดี๋ยวเราจะ
New rally point established. Unit ready.
ต้องออกไปเปิดแมปหน่อยอ่ะ เผื่อว่าจะเอา spy ได้นะฮะคุณผู้ชม
Unit ready.
โอ้แจ๋วไม่ต้องเปิดแมปละ
New construction options. Building.
เราเก็บกล่องได้คุณผู้ชม แจ๋วเลยใช่ไหมล่ะ ประเทศสีเขียวเหรอ
Unit ready.
อยู่ห่างไกลไม่ต้องเป็นห่วง
Unit ready.
ถ้าอยู่ใกล้ๆต้องระวังนะตาคนนี้ เขาชอบเล่นเกมเร็วคุณผู้ชม
Low power. Building. Unit ready.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
New construction options.
โอ้ยอะไรอ่ะ
Construction complete.
โอ้ยบังอาจ
Unit ready.
ไปเอาปั๊มได้ยังไงอ่ะ
Building.
เดี๋ยวเราจะไปเอาคืน
Spy plane ready.
เอาดิรถแร่ เจอกับไอวี
Ore miner under attack. Unit ready.
รู้ดิรถแร่โซเวียตน้อยไปเลยน้อง
Construction complete. Unit ready.
เดี๋ยวจะได้รู้สำนึก
Building.
เป็นไง แตกไปแล้ว
Unit ready.
บอกแล้วนายรู้ฤทธิ์รถแร่โซเวียตน้อยไปแล้วถ้าเล่นอย่างนี้
Unit firepower upgraded. Unit ready.
ไอวีมันตู้ไม่ไหวหรอกเพื่อน
Construction complete. New rally point established.
นายคิดยังไงเอา รถแร่มาสู้กับไอวีฮะ
Unit ready. Unit ready. Building.
chopper มา หน่อยฮะ
Unit ready.
ป้องกัน การบุกเร็วจากพิซึม เอาหมา กระจายที่ปั๊มไว้ครับ
Unit ready.
ป้องกันคน warp เดี๋ยวโดน bug ปั๊มนะ
Construction complete.
ถ้าโดน bug ปั๊มนี่ เงินมันจะไม่พอนะคุณผู้ชม
Unit ready.
มันจะเหมือนกับว่าปั๊มมันไม่
Building.
ทำงานนะฮะ
Unit armor upgraded. Unit ready.
ลง โอเคผมมี4 ปั๊มแล้วนะฮะ
Building captured. Building.
มี4ปั๊มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
Unit ready. Construction complete.
มันลุยกันได้เลย
Unit ready.
สร้างฐานแบบรวดเร็วต่อเนื่องฮะ
Building.
ตอนนี้เราจะออก unit ได้แบบว่า
Construction complete.
เมามันมากฮะ
Player defeated.
เอ้า
Unit ready.
มีดอกไปแล้วด้วย
Low power.
The order is given!
Building.
Attack!
เอ้าดอกโดนไทเทเก็บ
New construction options.
โอ้ ดอก
Construction complete.
ลืมบอกไปนะต้นเกมว่ามีดอกอยู่ด้วยนะ
Building.
แต่มันไปแล้วอ่ะ ดอกโดนไทเทเก็บไป แล้ว
Construction complete. Unit ready.
น่าเศร้าจะมัดเลย
Building. On hold.
ไม่น่าเลยดอกนายไม่ น่ารีบเลย
Construction complete.
เห็นกันอยู่ลัด
Building.
ๆนี้เรายังไม่มีช่องเอา spy เลยนะ นี้เฝ้าตรงนี้ไว้ก่อน MCV มากลางเพิ่มหน่อยฮะ
Construction complete.
ต้องการ MCV เพิ่มฮะคุณผู้ชม
Unit ready.
เพื่อความรวดเร็วในการสร้างฐานนะฮะ เพิ่มความเร็วขึ้นมาไอ้หนู นี่ไว้เก็บกล่องที่ก็ลดแร่จะได้ของ มาอีกมาอีก เก็บดีกว่า นี่เอามานี่ เปิดแมปดูซิเอาอะไรได้บ้าง โอ้โห แม่งบินโฉบแบบไม่เปิดอะไรเลยอ่ะคุณผู้ชมดูดิ โอ้ ปลายเพผม
Unit ready. Construction complete. Cannot deploy here. Building.
โอ้คุณเทเขาปั๊มคีรอบรัวๆแล้ว 3 เสีย 6.8 8 ลง นี่ออกมาข้างนอกสิไอ้หนู ฐานแม่ไปตรงนั้นกลางได้ไหม โอเคเราได้ครบ9โลงแล้ว เราจะลุยแล้วนะ กลางขึ้นมาเลย เราขายฐานแร่ออกไปเลยคุณผู้ชมเพราะว่าจะได้เพิ่ม <laughs> จะได้เพิ่มพื้นที่ <laughs> จะได้เพิ่มพื้นที่ขึ้นนะฮะ โอ้หลุดสำเนียงบ้านๆมาแล้ว จะได้เพิ่มพื้นที่ นี่ เป่าช็อตฮะป้องกันไว้ก่อน โดนไหมไม่รู้แต่กันไว้ก่อนฮะเพื่อความปลอดภัยครับ ออกเป็นอโพคาลิปมาต่อได้เลยฮะ คุณเทเขาก็นำคีรอบรัวๆเลยนะ ยังโหด โหดเกินไปแล้วคุณเท เทจะเกินไปแล้ว โอ้โหกลางไม่ได้มันวิ่งเกะกะว่ะ มันวิ่งเกะกะว่ะคุณผู้ชม กลาง อย่างนั้นนะลูกโอ้โหให้มันว่องไวกว่านี้หน่อยเลย เทบุกข้างบ้านแล้ว โดนคีรอบบุกหนักฮะ คุณเทบุกคีรอบอย่างหนักเลย ต่อฐานไป จะไปยึดปั๊มกลางเขานี่ไงกูมี5ปั๊มเท ถึงแม้จะไม่ได้ยศ แต่พี่มี5ปั๊มน้อง โอ้ยไม่ทัน เซ็งเลย ทำไมอีกทีอะ ต้องเอารถแร่ไปล่อปืนไหมฮะ คีรอบมา ขึ้นรถแล้วก็ยึดไอ้น้อง เดี๋ยว นี่อย่างนี้คือรถละเยอะน้อง ให้ว่องเดี๋ยวรถแร่แตกหมดเร็วๆเร็วๆโอ้โหลงสกไกลเลย
Unit ready.
เรียบร้อยเพื่อน เสร็จเราแล้วแหละนาย มานี่ฮะคีรอฟมารอข้างหน้านี่ นายเสร็จเราแล้วเพื่อน จะเคี้ยวให้ละเอียดเลย โอ้เทบุกข้างบ้านได้วะบุกโหดชะมัด เทบุกโหดชะมัด ปล่อยปลอมตัว มาเตรียมตัวใช้ฮะโอ้โห GGG ไปซะละ ไปครับ เราไม่ปวดมันฮะเดี๋ยวเราจะเอา spy บ้านเขาฮะคุณผู้ชม ต้องเข้าไปป่วนวูมันออกมาข้างหน้าว่ะสวยแล้ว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 ไปดักมันก่อน ดักมันก่อน เร็วๆโอ้มันยิงปั๊มผมไปแล้วอ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าเรามี4ปั๊มเอ้ยเรามี5ปั๊มคุณผู้ชม ยิงแตกไป1ก็เหลือ4ฮะ สบายสบายชิวๆสบายชิวๆสบายชิวๆฮะเข้ามาเลยฮะ เราต้องเก็บ unit จากด้านหน้านะฮะเดี๋ยวเราจะเอา spy วิ่งเข้าไปครับคุณผู้ชม เราจะเอา spy ไปปล้น unit ติดยศจากเขา มานี่ไอ้หนูโอ้รถแร่เอ้ยรถแร่ว่ะไอวีติดบ้างว่ะ เอาไงเขาดีฮะ เอายังไงดีฮะ สงสัยจะเข้าไม่ได้ฮะ รถแร่ออกมาแล้ว เก็บรถแร่มันก่อน ออกมารออะไรอ่ะ ออกมารออะไรอ่ะเพื่อนโอ้โหโอ้โหโอ้โหเก็บฐานไฟกูรัวๆ เก็บฐานไฟกูรัวๆเราต้องวิ่งฝ่าไปเลยครับวัดดวงครับลองดู ไทเทก็พยายามจะเอา spy เขาเหมือนกันนะ โอ้ยโอ้ย spy ผมตายเพราะไอ้นี่ล้วนๆเลยตายเพราะขี่รอบตัวเอง มันเห็นหมดว่ะ แย่แล้วฮะอย่างนี้แย่แล้วฮะ เข้าไม่ได้ฮะไอวีเขาติดยศฮะ ไอวีติดยศพิษสงมันร้ายฮะ ปลอมตัว โอ้โหจะวางนิวเคลียร์แต่ก็ นี่เนี่ยไอ้น้อง แน่จริงมึงยิงเดี๋ย แน่จริงมึงยิงเดี๋ย โอ้ยเทมันเอา spy เข้าไปได้แล้วนายเห็นหรือเปล่า spy มันเข้าไปบ้านนายแล้ว ปลอมเป็นของไทเทดีกว่าโอ้โหยิงนิวเคลียร์ใส่ ต้องออกคีรอบมาเพิ่มฮะคุณผู้ชม หมดแล้วของผม ตัวยแล้วตัวยแล้ว ดักมันไว้ด่วน ฝ่าไปเลยฮะ ตัวยแล้ว แย่แล้วคุณผู้ชมแย่แล้ว แย่แล้วมันมีรถแร่รับ damage มันมีรถแร่รับ damage แล้วกลัวที่ไหนล่ะอะไรอะไรเทไปไหนเทไปไหน ไปไหนเท มึงจะเอา spy ไปไหน กู ไม่ให้ไป กูไม่ให้ไปกูไม่ได้มึงก็ต้องไม่ได้สิอย่าโกง อะไรอะไรอะไรจะไปไหนอีกเท บอกว่าไม่ให้ไปยังไงล่ะไม่ให้ไปก็คือไม่ให้ไปสิโธ่เท จะมาง่ายๆอย่างนั้นได้ยังไงฮะ จะมาฉวยโอกาสตอนที่เราป่วนเขาแล้วเอา spy ไม่ได้นะเราไม่ยอมหรอกเท อย่ามาอย่ามาอย่ามาเยอะขอร้อง อย่ามาเยอะอู้แม่งมันเห็น <laughs> กำลังลุ้นเลย กำลังลุ้นเลยอ่ะ ต้องรอจังหวะฮะเอาใหม่ เดี๋ยวรอจังหวะก่อน โอ้เทปั้นคีรอบรัวๆแล้วอ่ะ แย่แล้วฮะแบบนี้ แบบนี้แย่นะฮะ แย่นะฮะเอามาทำไมฮะ spy อ่ะไม่ต้องมาบ้านผมฮะ ป้อมปืนนี่เอาออกไปได้ไหมล่ะฮะอุ้ยเท อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าจะมาหาเราอ่ะ ไม่เอานะเพื่อน เพื่อนใจเย็นได้ไหมล่ะ ใจเย็นได้ไหมล่ะเรียบร้อยอยู่ได้ spy แล้วเท ขายรัวๆไปแล้วสอยขึ้นไปอยู่ตรงนั้นโอ้โหแม่งมาเยอะว่ะคุณผู้ชม มีหลบไปข้างหลังดิ นี่มาเกิดตรงนี้ เกิดตรงนี้ โอ้โหซวยนะ พี่เทเอาจริงว่ะ ส่งคีรอฟมันรัวๆเลย เทก็เอาจริงนะคุณผู้ชมเราต้องขายข้างหลังทิ้งอะ ต้องเพิ่มพื้นที่ในการถอยออกมา มาไอ้น้อง ผมจะสู้ให้ดู ผมไม่กลัวคุณหรอกโหเอาอโพคาลิปมาซ้ำว่ะคุณผู้ชม มันเอาอโพคาลิปมาซ้ำ ไฟดับอีกกู ต้องสลับขบวนหน่อยฮะ เอาสิเอาสิกูสู้เอาสิกี่ล้อกูจอดอยู่ตรงนั้นน่ะมึงมาดิเข้ามาดิ เข้ามาทิ้งระเบิดใส่รถ <laughs> ดูมันทิ้งระเบิดใส่รถเทรัวๆเลย เทมาเป็นฝูงเหลือเข้ามาแค่นี้เหรอโอ้เพื่อนนายวิ่งลอดใต้คีล้อมาได้ยังไงเนี่ย นายไม่เลี้ยวหลบเลยเหรอเพื่อน ฝ่ามาต้องๆงี้แย่ดิ นี่ก็แย่สิโอ้เท นายรีบเกินไปอ่ะเพื่อน เรียบร้อยฮีโร่นายหมดฤทธิ์แล้วเพื่อน ทำอะไรไม่ได้แล้วนายทำอะไรไม่ได้แล้วเพื่อน โอ้เลี้ยวไปไหนเลี้ยวไปไหนเลี้ยวไปไหนกูมารอ กูมารอได้ นี่ไงฐานคนกูมาแล้วรถฐานแร่ต่ออันนี้หลบมา มาดิมาดิ <laughs> ต่อฐานมาทำไมหน้าบ้านเราอ่ะไม่ต้องต่อมา อุ้ยกูยิงให้กูยิงให้กูชอบอยู่แล้ว ภาพระเบิดของนิวเคลียร์มันเป็นภาพที่สวยที่สุดในโลกอ่ะ หมดแล้วเพื่อนมีชุดที่สองปะ จัดมาเลย จัดชุดที่สองมาเลยเพื่อนได้ข่าวว่า unit นายหมดเหรอ ให้โอกาสในฟาร์มอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ข้างบ้านผมนี่พันธมิตรก็ติดยศพลเหมือนกันนะ ฐานรถถังครับต้องฟาร์มฐานรถถังใหม่เมื่อกี้ขายไปเยอะเลยคุณผู้ชม เมื่อกี้เราขายฐานออกไปเยอะนะฮะ ต้องฟาร์มขึ้นมาใหม่ 1 2 3 4 5 6 7 7 โลง มีอยู่7โลง
Construction complete.
โลงที่8กำลังจะวาง เรียบร้อย เล่นไปบิดขี้เกียจไป
Rally point established.
ต่อฐานมา ที่ปั้นคีรอบแล้วนะเทอุ้ยปั๊มผมหายไปไหนวะ หายไปตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย โอ้แหม โดนไอ้คีรอบนี่แน่เลย เอาคีรอบไปแอบหลังบ้านลำหนึ่งคุณผู้ชมแต่ไม่เป็นไรผมมีบ้านสามบ้างรออยู่แล้ว ไม่ใช่ปัญหาหรอก
Unit armor upgraded. Building. Our base is under
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปืนลั่นเหรอ กูลั่นคืนมั่งจะหนาวนะจะบอกให้ ผมลั่นคืนเมื่อไหร่คุณจะหนาวนะผมจะบอก อยากฟังปะล่ะ เงินมีอยู่300,000 กว่าเหลือๆอะไรเท เหลือๆเลย
New rally point established. Unit ready. Construction complete.
ตรงนี้ลงซื้อถูก แล้วก็ลงไฟฟ้าครับ มาฮะ ไอเทก็ปั้นคีล้อแล้วเหมือนกันนะได้ยินเสียง โดนด้านหน้าอ๋อป้อมสอย ป้อมสอยแล้วโดนยิงคุณผู้ชม กลางขึ้น กลางขึ้นเรียบร้อยน้อง หาแม่พี่กลางอยู่ประมาณ20โลงแล้วอ่ะ น้องคิดว่าน้องไหวไหมล่ะ โอ้โหนึกว่าจะได้ยศ โอ้พันธมิตรออกมาแจมว่ะ พันธมิตรเขาอยากมีส่วนร่วมอ่ะคุณผู้ชม จะเอาเหรอนาย นายจะเอาเหรอเพื่อน อยากบวกก็มาเลยไอ้หนู โอ้ยโอ้ย โอ้ยมาเยอะ ส่งคีรอฟมาบ้านผมอีกแล้ว ส่งคีรอฟมาบ้านผมอีกแล้ว รีบเลยฮะ รีบสอยด่วน เลี้ยวมาแล้ว นี้ หลบก่อน เราจะไม่เสียฐานแม่ให้กับเขาเด็ดขาดครับ ขี้เกียจสร้างมาใหม่ฮะ คุณต่อนิวเคลียร์มาหากูด้วยเท เกินไปแล้ว พันธมิตรมันไปตรงกลางนะมึงเห็นไหม กูอยู่แต่ในบ้านเลยนะเนี่ย มึงยังจะเอากูอีกเหรอ ยังจะเอาเหรอเพื่อน แต่เกมมาไม่มากพอว่ะเพื่อน ยังต้องฝึกอีกเยอะไอ้น้องรอบหน้าขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ <laughs> แม่งขิงชิบหาย ขิงจนเขาเกลียดกันทั้งประเทศเลยเนี่ย พวกเล่นเกม RA2 เนี่ย ขิงจนเขาหมั่นไส้ทั้งประเทศแล้วเนี่ย รู้ไม่ได้เลยเนี่ยทุกวันนี้รู้ไม่ให้ใครรู้ไม่ได้เลยเราเล่นนะ ถ้ารู้นี่โอ้โหคุณผู้ชมรอบทิศทางจริงๆอ่ะคือบุกมาจากรอบทิศทางเลยอ่ะบุกโหดชิบหาย ทำไมแต่ละคนช่างใจร้ายใจดำกับผมอย่างนี้ฮะ นี่มันคนละ อ๋อพันธมิตรมีช่องเดียวไทเท3ช่องผม2ช่อง โอเคโอเค ไม่มีปัญหาครับ จะกี่ช่องก็ไม่มีปัญหาครับ กำแพงมาแล้วไอ้น้อง ที่ไม่ให้น้องมาหลอยเอา spy พี่ได้หรอก นี่ไงล่ะกูปิดกำแพง อุ้ยพันธมิตรได้ spy ฐานรถถังด้วยนะ นั่นน่ะไอ้ ที่ซึมติดยศอยู่อ่ะ พันธมิตรมันออกมาห้าวแล้วคุณผู้ชมมันถือว่ามันมียศไง เป็นคนมีสีมันก็ห้าวอย่างเงี้ยธรรมดา เรื่องปกติฮะ เป็นเรื่องปกติของคนมีสีอยู่แล้ว บุกเข้าไปแม่งเลยห้าวนัก
New rally point established.
โอ้อ๋อมันเอา spy ของไทเทแน่เลยนั่นหมาเต็มเลย ตัวป้าบเลย มาเทเดี๋ยวเราช่วยนายเองไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงเพื่อน spy ถอยออกมาก่อน เทไม่ต้องห่วงเพื่อนเรามาละ เราจะช่วยนายเองตบมยหอ อะไรอ่ะ จะไปไหนอ่ะเพื่อน โป๊ะปะสามยศนั่นน่ะ จะเอาเหรอ ไม่ไหวละมั้ง พี่ว่าน้องไม่ไหวละมั้ง โอ้ยเทกูไปช่วยมึงไว้แท้ๆทำอย่างนี้นะ ทำอย่างนี้นะได้เพื่อนได้ ไม่ว่ากันแล้วแต่เพื่อนอยู่แล้วเราอ่ะ เราเป็นคนง่ายๆอยู่แล้ว เพื่อนอยากลุยก็มา เราไม่เคยว่านายอยู่แล้ว จะเอาอะไรมา จะเอาอะไรมาเหรอ spy ทั้งนั้นเหรอ เท spy ทั้งนั้นน่ะมันจะฝ่ามาได้เหรอเท โดนกี่รอบทิ้งระเบิดใส่รูรู้ <laughs> นั่นหมา spy อ่ะเท โอ้เททำอะไรอย่างนั้น ไม่เอาน่ะเพื่อน ใจเย็นๆได้ไหมล่ะ เพื่อนใจเย็นกว่านี้หน่อยได้ไหมล่ะเพื่อน อุ้ยคนวัดหลังบ้าน เสียงเตือนอะไร มาจบเรื่องไงพันธมิตรก่อน ปิดบัญชีมันซะครับจะได้เหลือแต่ไทเทคนเดียว แล้วเดี๋ยวไปว่ากัน โอ้ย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 อะไรอ่ะจะมาไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าลุมอย่าลุม อย่าลุมฮะอย่าลุมฮะ อย่าลุมฮะขอร้องอย่าลุมฮะ อันนั้นจะมาเอา spy ฐานรถถังกูไม่ให้กูไม่ให้ยิงทิ้ง ยิงทิ้งฐานรถถังกูยิงทิ้งหมดอ่ะกูยิงทิ้งหมดแหละ <laughs> เอาด่านคนไปเถอะ ฐานรถถังผมไม่ให้ฮะผมยิงทิ้งฮะคุณเทฮะ ห้ามมาหลอยฐานรถถังเขานะฮะผมปกป้องอยู่ฮะ นะฮะอโพคาลิปรถช็อตใครจะเหนือกว่ากันฮะ ใครจะเหนือกว่ากันฮะรถช็อตนี่มันซ่ามากนะฮะคุณผู้ชมยิงแรงแล้วก็สร้างได้เร็วมากนะฮะ ขอบอกขอเตือน โป๊ะปะด่วนฮะคุณเทเข้ามาอีกแล้วพีรอบ
Our base is under attack.
คีรอบนี้มา รับ damage ไว้ด้วยฮะ
Unit ready.
มาดิไอ้น้องพี่รออยู่ นี่ขาย
Structure
อะไรไปไหนไปไหนเพื่อน
Unit ready.
โอ้ต่อฐานไปจะใช้นิวเคลียร์เพื่อน ชิบหายแล้วเบอร์2กูไปแล้ว
Unit promoted.
มาดิมึงมาดิ
Unit
มึงมาดิ
Unit promoted.
เทเอาเหรอ
Unit promoted.
เอาเหรอ
Unit lost.
คิดว่ากลัวเหรอเท หืม Apocalypse แล้วไงอะเท Apocalypse แล้วยังไง
Unit lost. Unit promoted.
Apocalypse แล้วยังไงเพื่อน นี่กูเข้าบ้านแล้วนะกูวิ่งเร็วมากนะรถช็อตวิ่งเร็วกว่าเยอะเพื่อน Apocalypse จะวิ่งไล่ทันนะเพื่อน เข้ามาแล้วเพื่อนเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วก็ฐานแตกกันอย่างงี้ ฐานแตกอย่างงี้ แตกเพื่อน แตกให้หมด แตกให้หมด ปลอมตัวฮะเดินไปนู่นนะเดี๋ยวกูจะปล้นไฟมึงยาวๆเลยมึงคอยดูเหอะมึงสร้างฐานไฟมาต่อมาถึงหน้าบ้านกูอย่างนั้นใช่ไหมได้เลยเพื่อน ไม่ใช่ปัญหา ของชอบเราอยู่แล้วล่ะ เตรียมตัวไฟดับได้เลย รับประกันนะ รับประกันความไฟดับได้เลยเพื่อน ป้อมสอยแกสร้างไปเถอะยังไงมันก็ไม่มีผลนะ เพราะไฟแกไม่มี <laughs> กูจะปล้นไฟมึงให้หมดบ้านเลยมาเหอะ มา เก็บฐานมันนะบ้านสำรองไม่ต้องมีแกมี3ช่องมันจะมากกว่าเกินไปแล้วมันเกินหน้าเกินตาคนอื่นเขาอะ กูสร้างเร็วเดี๋ยวกูซ้ำเรื่อยๆเท ไม่ใช่ปัญหาเลยสำหรับของเรากับนายไม่ใช่ปัญหาอะไร chopper นี่มีไว้ทำอะไรเท ฮะ ทำอะไรเท ทำอะไรออกไปซะอย่ามาคุมพื้นที่ตรงนี้เท บุกให้หมดอะบ้านสำรองเนี่ย unit คุ้มกันไม่มีอ่ะเพื่อน ไม่มี unit คุ้มกันอ่ะเพื่อนตัดไฟ ยาวไปเดี๋ยวมึงอ่ะไปเอาไปเดี๋ยวร่างนิวเคลียร์ก็เท่านั้นแหละไม่มีประโยชน์หรอกไฟฟ้ามึงไม่กลับมาหรอกเพื่อน spy กูยืนรอเป็น10ตัว
Unit promoted.
spy ผมยืนรอเป็น10ตัวคุณเนี่ยตัดอีก <laughs> ชอบจริงๆเลยเวลาตัดไฟรัวๆเนี่ย ตัดไฟรัวๆนี่ผลที่จะเกิดกับเขานะครับคือคุณผู้ชม เขาอ่ะจะเงินขึ้นช้ามากเว้ยถ้าไฟฟ้าไม่มีอ่ะแล้ว unit ก็จะออกช้าด้วยครับสร้างฐานก็ช้าครับทุกอย่างจะช้าไปหมดเลยฮะ มันจะเกิดความเสียเปรียบขึ้นมากครับในขณะที่ผมออก unit ได้เร็วแบบสูงสุดนะเขาจะออกช้ามากครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องระวังเรื่องไฟฟ้าให้ดีนะอย่าให้โดนตัดเด็ดขาดคุณผู้ชม โดนตัดนี่จบเลยฮะ สร้างช้าไปหมดอ่ะ มา เท มาลุยกันต่อฮะ ลุยกันต่อลุยกันต่อพี่เทเอาไงโอ้ยทิ้งระเบิดใส่ผมไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกเอาดิเอาดิ เอาดิโดนตัดไฟอยู่อะมึงอะ ยังไงเพื่อน อ๋อไปคุ้มกันบ้านรองกูเข้าบ้านหลัก <laughs> กดตีนวะ แม่งซ้ายทีขวาทีปวดหัวที่เป่งเลยปวดหัวแทนมันอะ Battle Lab ไปแล้วเพื่อน Battle Lab ไปหวันแล้วปั๊มไปแล้วเพื่อน <laughs> ปั๊มเพื่อนไปแล้ว ฐานแม่เพื่อนน่าจะไม่เหลือ ไม่เหลือเพื่อน ไม่เหลือ ตัดอีกไม่ให้ฟื้นไฟมึงอะไม่ต้องกลับมา ตัดลุๆ มันไม่เห็นฐานไฟหน้าบ้านผมเหรอวะมันไม่ขายออกว่าหรือว่ามันยังไม่รู้มันโดนตัดไฟมันนึกว่าไฟมันหมดหรือเปล่า อาจจะเป็นไปได้นะเขาอาจจะไม่ทันสังเกตไอ้เวลาข้างล่างเว้ยว่าโดน spy เข้าเว้ย เขาอาจจะคิดว่าไฟเขาหมดอยู่เว้ย คิดว่านะผมเดานะ มันคงไม่มีอย่างอื่นแล้วแหละคงคิดว่าไฟเขาหมดอะ อย่างอื่นคงเป็นไปไม่ได้ฮะ GG เหรอ <laughs> GG จ้ะเพื่อนโอเค สุดยอดไปเลยอะตัดไฟไทเทรัวๆตัดอยู่หลายนาทีเลยนะเมื่อกี้ เนี่ยบุกไม่พักปะทะหน้าตัดไฟอีกแล้วฮะ บุกไม่พักปะทะหน้าตัดไฟ โอ้โหโอ้โห คนโหดจังเลยนาย มานี่ เป็นใครเนี่ย ปึ๊บ มาเจอรถแรกกูเนี่ยมา เลยสู้กับรถแรกหน่อยมาไอ้น้อง สู้กับรถแร่หน่อยไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะไหวไหมล่ะ <laughs> รถแร่ตัวเวียดมันอึดนะเว้ย มันอึดนะ
You are victorious.